นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ไอ้เจ้าเสนอนี่มีแม่ชื่อนางรื่น พ่อชื่อนายสนอ เจ้าเหนือเป็นลูกคนเดียวปีนี้อายุสิบเก้าแล้วแต่ว่ามันมีนิสัยเกียจคร้านไม่ทำงานทำการ คบเพื่อนแต่ละคนก็นิสัย เหมือนกันทั้งนั้นน่ะอ่าเพื่อนสนิทก็มีเจ้าสมพงษ์กับเจ้าเชษฐ์อายุเท่ากัน นางรื่นผู้แม่เนี่ยทำปลาส้มขายนายสนอผู้พ่อก็เลี้ยงปลาตะเพียน เอามาให้เมีย ทำปลาส้มขายทั้งปลีกทั้งส่ง นายสนอจับปลาขึ้นจากบ่อเสร็จก็เข้าบ่อนมีแต่นางรื่นที่นั่งทำปลาอยู่คนเดียวหลังขดหลังแข็ง เช้าขึ้นมาก็ต้องปลุกผัวให้ลุกขึ้นกินข้าวแล้วก็ไปจับปลาให้ทุกวัน เจ้าเสนอก็นอนไม่รู้ไม่ชี้นางรื่นก็เลยกลายเป็นคนปากจัดชนิดที่ไม่มีใครอยากจะต่อปากต่อคำด้วยเพราะด่าไม่ทันนางรื่น เมื่อเป็นเช่นนี้ไอ้เจ้าเสนอมันก็จะได้ยินพ่ออ่าแม่เนี่ยด่าพ่อทุกเช้า ตัวเจ้าเหนือเองก็โดนแม่ด่าปลุกให้ไปโรงเรียนอ่าเช้าขึ้นมานายสนอ ก็จะถูกด่าเปลี่ยนหน้าต่อหางให้ทุกวัน บางวันนางรื่นก็ขุดโคตรนายสนอขึ้นมาด่า บางครั้งนายสนอก็ทนไม่ไหวยันนางรื่นจนไปกระแทกฝาบ้านที่เก่ากั้นด้วยไม้ไผ่พังไปทั้งแถบ นางรื่นตกบ้านพร้อมฝาบ้านแต่นางรื่นก็ไม่หยุดด่าแถมยังลุกขึ้นคว้ามีดไล่ฟันนายสนอจนนายสนอกลัวใจวันหลังก็ไม่กล้าทำร้ายนางรื่นอีกนอกจากจะเถียงเอาบ้างเป็นครั้งเป็นคราว ไอ้เจ้าเสนอไม่เคยได้ยินคำหวานจากแม่มันเลย เช้าขึ้นมาไม่เคยมีคำพูดที่เป็นสิริมงคลอ่ามีแต่ไอ้หาไอ้เวร อ่าไอ้สองตัวนี่ตื่นขึ้นมาทำมาหาแดกได้แล้วไอ้สารเลว เพิ่งมึงจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนหา เช้ามาต้องให้กูด่าทุกวันนะไอ้หน้าหนาขี้เกียจทั้งพ่อทั้งลูกกูไม่น่าจะมาเจอเจอพวกมึงเลยเวรตะไล นางรื่นด่าสองพ่อลูกอยู่แบบเนี้ยทุกวัน วันหนึ่งเจ้าเหนือก็ถามแม่มันแม่ วันนี้กินปลาตะเพียนต้มเค็มกับน้ำพริกอีกแล้วเหรอ เออก็มีแบบนี้แหละพ่อมึงเลี้ยงปลาก็ต้องแดกปลาในรอยพ่อมึงเลิกเล่นเงินทองเหลือค่อยแดกหมูแดกเนื้อนางรื่นว่าอย่างนั้นแม่มันวันสองวันแล้วนะแม่กินแบบเนี้ยแล้วมึงจะแดกแบบไหนอะ ถ้าไม่แดกก็ไปหาที่อื่นวันๆก็ขี้เกียจไม่ช่วยทำอะไรยังจะมาเสือกอืมยังเรื่องมากได้ลูกเลว เอ๊ะไม่กงไม่กินมาแล้วไปหาเพื่อนดีกว่าไอ้เจ้าเสนอก็ลุกขึ้นเดินออกจากบ้านไป หน่อยด่านิดด่าหน่อย <laughs> แดกข้าวไม่ลงเชียว มึงก็เหมือนกันไอ้หนอแดกเร็วๆหน่อยเคี้ยวเอื้องเป็นควายแก่อยู่นั่นแหละ รีบแดกๆเข้าจะได้ทำงาน อ่ะไป ไปช้าเดี๋ยวพ่อมึงที่บ่อนจะขาดใจตายซะ มึงอย่ามาเร่งกูได้ไหมกูก็กระเดือกไม่ลงเหมือนกันไอ้ปลาต้มเค็มเนี่ยกระเดือกไม่ลงเหรอ วันนี้มึงก็เล่นให้ได้นะเอาเงินมาให้กูแล้วกูจะได้ไปซื้อกับข้าวดีๆให้มึงแดกเล่นซะจนเป็นหนี้เป็นสินบ้านปลวกแดกจะหมดทั้งหลังนี่ยังไม่มีปัญญาซ่อมมึงอย่าให้ใครมาทวงหนี้กูนะมาทวงเมื่อไหร่กูจะเอามีดฟันปากเข้าใจไหม นางรื่นก็ด่าเป็นชุดเชียว โอ้ยรำคาญไว้เมื่อไหร่มึงจะเป็นง่อยพูดไม่ได้สักทีว่ากูรำคาญยิบหมาย นายสนอว่าอย่างนั้นเออกูก็อยากเป็นง่อยเหมือนกันจะได้ไม่เหนื่อยกูอยากจะรู้นักถ้ากูเป็นง่อยนะพวกมึงจะทำแดกกันเองได้ไหมกูว่าพวกมึงคงจะขยันขึ้นนะ ส่วนไอ้เจ้าเสนอลูกชายก็เดินหน้างอมาหาเจ้าสมพงษ์กับเจ้าเชษฐ์ อ่ะ โดนแม่ด่ามาอีกละสิไอ้เหนอ ก็เออสิ เช้าเช้าก็ด่าแล้วกูยังไม่ทันจะแหกขี้ตาตื่นเลย แม่แม่มึงนี่ปากจัดจริงๆว่ะเกิดมากูยังไม่เคยเห็นใครเหมือนแม่มึงเลยว่ะ เออคนที่เขาด่าเก่งกว่าแม่ไอ้เหนอมีนะเว้ยชื่อยายแสกูเคยได้ยินเขาด่าหลานไฟแลบเลยล่ะอ่าไอ้เจ้าสมพงษ์เพื่อนรักบอกอย่างนั้น กูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าแม่กูนะโดนคนอื่นที่เขาปากจัดกว่าด่าแล้วจะรู้สึกหงุดหงิดโมโหเหมือนกูไหมกูอยากจะรู้จริงๆเอออย่าคิดมากไปเลยวะต้มเหล้าในป่ากันดีกว่ามีคนสั่งไว้หลายแกลลอนแบ่งเงินให้พ่อแม่แล้วกูจะพามึงไปเที่ยวจีบสาวที่บ้านยาง อยู่ต่อมาไอ้เจ้าเสนอก็ไปชอบสาวน้อยคนหนึ่งชื่อหมวยเป็นลูกคนจีนแต่ว่ากำพร้าอยู่กับยายหมวยนี่อายุแค่สิบหกปี ไอ้เจ้าเหนอก็รักจริงหวังแต่ง วันหนึ่งก็พาหมวยมาให้นางรื่นผู้เป็นแม่รู้จักแล้วก็ จะบอกให้ไปขอหมวยให้ แม่ นี่แฟนผมนะแม่เขาชื่อน้องอ่าน้องหมวย ผมจะแต่งกับน้องเขานะแม่แม่ไปขอให้หน่อยนะ ไอ้เจ้าเสนอบอกอย่างนั้นแม่หมวยก็รีบยกมือไหว้ นางรื่นที่กำลังขอดเกล็ดปลาอยู่เงยหน้ามองแฟนมึงเหรอจะแม่แฟนฉันเองอะแม่อีโหนมึงอายุเท่าไหร่วะ สิบหกจ้ะแม่ สิบหกนี่คิดจะมีผัวแล้วเหรอเอ็งรู้ไหมว่าไอ้เหนอนี่มันขี้เกียจตัวเป็นขนไม่ทำมาหาแดกเอ็งในชะตานั่นขาดแล้วล่ะที่มาคบมันเป็นแฟนทหารมันก็ยังไม่ได้เกณฑ์ไม่มีเงินกินเงินเที่ยวก็ยังต้องขอแม่ เอ็งก็หน้าตาดีอายุก็ยังน้อยแล้วพ่อแม่ไม่สั่งสอนบ้างหรือยังไงไอ้เรื่องคบผู้ชาย แล้วก็ไอ้เรื่องที่จะให้ไปขอนี่รอไปเถอะกูไม่มีปัญญาหรอกนั่งทำปลาจนเหงือกแห้งยังไม่มีเงินเหลือแล้วจะให้เอาเงินที่ไหนไปขอเมียให้มันนางรื่นว่าอย่างนั้น โธ่แม่ทำไมต้องพูดแรงแบบนี้ด้วยไปมั่นไว้ก่อนก็ได้นะแม่นะแหมไปมั่นไว้ก่อนเอาเลยมึงมาถอนขนกูไปมั่นก่อนไหมล่ะงานการไม่รู้จักทำแล้วคิดจะมีเมียทุยไปไกลๆตีนกูเลยอยากมีเมียมันต้องทำงานหาเงินไม่ใช่อยากได้เมียก็มาอ้อนกูฮะกูไม่มีให้หรอก เอ็งก็เหมือนกันอีหนูนมเพิ่งจะตั้งพานหุงข้าวสุกหรือยังอ่ะคิดจะมีผัว ตัวเองได้ปฏิบัติพ่อแม่ตัวเองบ้างแล้วหรือยัง ยังคิดจะชอบใครเนี่ยมันต้องดูให้ดีซะก่อนรู้ไหมหมวยนี่หน้าชาบอกไอ้เจ้าเหนือให้ส่งกลับบ้าน แล้วระหว่างทางก็บอกเลิกกับเสนอเลย หลังจากวันนั้นหมวยก็ไม่ยอมให้ไอ้เหนือเจอหน้า ทำให้เจ้าเหนือช้ำใจมากกินเหล้าเมาอยู่บ้านไอ้เชษเนี่ยไม่กลับบ้านมาสองวันโกรธแม่ที่ด่าจนหมวยตัดสัมพันธ์ กูเกลียดแม่กูทำไมแม่กูเป็นแบบนี้วะนี่ทำแม่กูถูกด่าบ้างแม่กูจะรู้สึกยังไง ใครก็ได้ว่าช่วยไปด่าแม่กูให้เจ็บสักทีเถอะ ไอ้เหนือพูดไปน้ำตาก็ไหลนองหน้าเพราะอกหัก ไอ้เจ้าสมพงษ์ก็บอกว่า เออถ้างั้นเดี๋ยวจะไปจ้างยายแส มาด่าแม่ไอ้เหนือเองเอาไหมไอ้เจ้าเชษก็เห็นด้วย ไปเราไปหายายแสกัน ทั้งสามคนมาถึงบ้านสวนของยายแส ยายหวัดดียาย เอ็งเป็นใครวะมาหาข้าทำไมข้าจะเก็บผักไปขายพอดี วันนี้ไม่ต้องขายผักหรอกยายฉันจะจ้างยายไปด่าคนสักหน่อยฉันให้ร้อยหนึ่ง หา ร้อยหนึ่งเฉลอมึงล้อกูเล่นหรือเปล่าจะให้กูไปด่าใครกูไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ ฉันให้ยายจริงๆเอาไปก่อนเลย ไปด่านารื่นที่ขายปลาส้มข้างวัดน่ะยายแกล้งไปซื้อปลาส้มแล้วแกล้งด่าให้เจ็บเจ็บแสบๆเลยนะ เดี๋ยวพวกฉันจะไปกินเหล้าอยู่ใต้ถุนบ้านนั้นน่ะนี่ยายเอาไปห้าสิบเดี๋ยวด่าเสร็จพวกฉันสามคนจะจ่ายให้อีกห้าสิบนะไอ้เจ้าสมพงษ์ว่าอย่างนั้น เออแล้วมันจะไม่ตบเขาหรือว่าอยู่ๆไปด่ามันเหรอไม่ต้องกลัวหรอกยายถ้ามีเรื่องพวกฉันจะห้ามเองยายไม่ต้องกลัว ไอ้เจ้าเสนอรีบพูดอย่างนั้น เออ เอาก็เอาเงินตั้งร้อยหนึ่งข้าขายผักอาทิตย์หนึ่งยังไม่ได้เลยตกลงเดี๋ยวข้าจะไปด่าให้พวกมึงเดินนำหน้าไปก่อน ยายแสมาถึงบ้านนางรื่นตอนบ่ายนางรื่นกำลังขายปลาส้มให้กับขาประจำอยู่ พอขาประจำไปนางรื่นก็หันมาทักทายยายแสที่ยืนอยู่มาซื้อปลาเหลือยายอืมเอามาสามตัว เท่าไหร่อ่ะ สามตัวใหญ่ก็หกสลึงถ้าตัวเล็กก็สามตัวบาทละจ้ะ งั้นก็เอาตัวใหญ่นางรื่นก็เอาปลาห่อใบตองใส่ถังที่ยายแสหิ้วมายายแสก็ยื่นตังให้บาทหนึ่ง อ้าวนี่ตังอ้าวยังขาดสองสลึงนะยาย สามตัวหกสลึง ก็ข้ามีแค่เนี้ย เอ้าถ้ามีแค่นี้ก็ต้องเอาตัวเล็กไป แหมอีงก คนแก่คนเฒ่ามึงก็ลดให้ไม่ได้แล้วกูจะเอาตัวใหญ่ตัวเล็กกูไม่กิน เอ้ยยายทำไมพูดหมาหมาแบบนี้ละของซื้อของขายนะยายกว่าจะได้แต่ละตัวมันเหนื่อยนะอีแก่ฮะมึงว่ากูอีแก่และอีควายสันดานเสียฮะอีเรือรั่วอีผัวเบื่ออีใจแคบ เอ้นี่อีแก่มึงมาทางไหนไปทางนั้นเลยนะทั้งปีทั้งชาติกูไม่เคยเห็นหน้ามาซื้อวันแรกก็มาทำเจ้าเล่ห์นะอีงอกอีนมยานสามหนุ่มก็นั่งหัวเราะแบบสะใจ ยายแสบ้วนน้ำหมากทิ้งลงพื้นในเขตบ้านนางรื่นแล้วด่าต่อแหมอีนางพ่อแม่ไม่สั่งสอนอีเล็บขบอีปากเน่าเหาเต็มกระบาล มึงหยุดนะอีแก่อีใกล้ตายเนี่ยมาด่าพ่อล่อแม่กูได้ไงไอ้เหนอมึงหยิบมีดให้กูทีแล้วกูจะฟันปากอีแก่นี่สักที ไม่หยิบหรอกแม่ ฉันไม่หยิบอ่ะ แม่สมควรจะโดนด่าซะมั่งแม่จะได้รู้รสชาติว่าการโดนด่านะมันเป็นยังไงไอ้เจ้าเหนอว่าอย่างนั้น ยายแสหันควับไปอ้าวนั่นมันลูกเองแล้ววะยายแสก็ชี้ไปที่ไอ้เหนอเออมันลูกกูเองแล้วมึงจะทำไม โถ่ไอ้จังไรไอ้เด็กนรกมึงรวมหัวกันจ้างกูมาด่าแม่มึงเหรอไอ้สารเลวนี่เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นอีกห้าสิบที่มึงจะให้ดูกูไม่เอานรกจะกินกระบาลพวกมึงจ้างคนมาด่าแม่ตัวเองยายแสด่ากราดเลย นางรื่นก็งงนี่หมายความว่ายังไงอะยายก็ไอ้พวกเปรตเนี่ยมันจ้างกูมาด่ามึงไอ้คนที่มันเรียกเองว่าแม่นี่ละมันบอกให้กูด่าให้เจ็บ กูไม่ด่าแล้วกูกลับแล้วยายแสก็หิ้วกระป๋องปลากลับ นางรื่นหันมาจ้องหน้าไอ้เหนอน้ำตาผู้เป็นแม่นี่เอ่อล้นออกมาเป็นครั้งแรกที่ไอ้เหนอเห็นแม่มันร้องไห้มันก็เกิดความสงสารแม่จับใจ มันก้มลงกราบเท้าแม่ไอ้เจ้าสมพงษ์ไอ้เจ้าเชษก็ยกมือไหว้ขอโทษ แม่แม่อย่าร้องไห้เลยนะฉันขอโทษต่อไปฉันจะเป็นคนดีช่วยแม่ทำงานฉันจะทำตัวดีจะไม่ทำให้แม่เสียใจอีกแล้วไอ้เจ้าเหนอก็กอดขาแม่ มึงพูดจริงเลยเหนอ จริงจ้ะแม่พรุ่งนี้ฉันจะช่วยแม่ทำปลาจะช่วยแม่หมักปลาส้มให้มากขึ้นแม่อย่าร้องไห้เลยนะ เออ ถ้าเอ็งพูดจริงเดี๋ยวข้าก็จะเลิกด่าเอง ไอ้เจ้าเสนอเพิ่งจะรู้ตัวว่ารักแม่ก็เมื่อได้เห็นแม่ร้องไห้แล้วมันทนไม่ได้นะเจ้าสมพงษ์กับเจ้าเชษก็บอกว่านารื่นพวกฉันสองคนก็กราบขอโทษด้วยนะยกโทษให้ฉันนะ เออไม่เป็นไรหรอกกูยกโทษให้ หลังจากวันนั้นไอ้เจ้าเสนอก็ขยันทำงานช่วยแม่มันก็รู้ซึ้งถึงความเหน็ดเหนื่อยมันก็ยิ่งสงสารแม่ตอนหลังมันก็เลยบอกพ่อให้เลิกเข้าบ่อน นายสนอเห็นว่าลูกตั้งใจทำงานจนได้ซ่อมบ้านก็นึกสงสารก็เลยเลิกเล่น เมื่อเจ้าเสนอจับได้ใบดำก็เลยโกนหัวเข้าวัดบวชให้แม่อยู่ครึ่งเดือนไอ้เจ้าเสนอขอขมาแม่ที่เคยจ้างคนมาด่าแม่ บาปนี่หนักหนายิ่งนักไอ้เจ้าเหนือกลัวบาปก็เลยทำดีกับแม่มากขึ้น เสียงด่าของแม่ก็หายไปแล้วมีแต่คำพูดที่น่าฟัง แม่อารมณ์ดี จนเจ้าเสนอแต่งงานมีลูกนางรื่นก็คอยดูหลานเจ้าเสนอกับเมียก็ช่วยกันทำปลาส้มแทนนางรื่นส่วนนายสนอก็มีหน้าที่ให้อาหารปลา ครอบครัวนี้ก็มีแต่ความสุขเรื่อยมา เจ้าเสนอจะสอนลูกด้วยคำพูดที่ดี มันยังคิดว่าตัวเองบาปหนัก ที่จ้างยายแสมาด่าแม่ของตัวเองก็คงจะต้องยอมรับกรรมในข้อนี้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จนกว่าจะสิ้นลมไปล่ะครับ ทีนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องของบาปของกรรมกันมั่งนะครับ มีอยู่ครอบครัวหนึ่งที่สุพรรณ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวใหญ่ มีพี่แล้วก็น้องหลายคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน น้าทองม้วนนี่เป็นพี่สาวคนโตก็ทำหน้าที่ปกครองดูแลน้องๆส่วนพ่อและแม่ของน้าทองม้วนก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าท่านทั้งสองนี่ ไปอยู่ที่บ้านต่างอำเภอ สามีของน้าทองม้วนนี่ทำงานอยู่ที่รัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง เป็นคนมีนิสัยชอบคุยสนุกสนานเฮฮา เมื่อแต่งงานกันใหม่ๆนี่น้าทองม้วนนี่ก็มีอาชีพเพาะถั่วงอกขาย เงินที่ขายถั่วงอกได้ก็นำมาใช้จ่ายในครอบครัว ส่วนค่าใช้จ่ายในการเรียนหนังสือของน้องๆนี่ทางพ่อแม่เขาส่งมาให้ แต่ถ้าขาดเหลืออะไรน้าทองม้วนก็คอยช่วยเหลือจุนเจืออีกแรงหนึ่ง ตัวน้าทองม้วนเองมีลูกสามคน คนโตแล้วก็คนที่สองนี่เป็นผู้ชาย คนสุดท้องเป็นผู้หญิง ชีวิตในครอบครัวของแกก็ดำเนินเรื่อยมา จนกระทั่งน้องทุกคนเรียนจบและมีงานทำ น้องบางคนก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดและบางคนก็มีครอบครัวก็แยกออกไป แต่ก็ยังมีอีกบางคนที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ย ในช่วงหลังๆนี้น้าทองม้วนเนี่ยเริ่มมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับสามี บางครั้งก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่น่าจะมีปากเสียงแต่ก็มี น้องของน้าทองม้วน ซึ่งไม่ค่อยชอบหน้าพี่เขยอยู่แล้วก็ยุส่ง ว่าถ้าอยู่ร่วมทางกันไม่ได้ก็ให้แยกทางกันเสีย ข้างฝ่ายสามีของน้าทองม้วนซึ่งมีฐานะทางบ้าน ต้อยต่ำฝ่า ก็เลยขนของกลับไปอยู่บ้านแม่ น้าทองม้วนแทนที่จะงอนง้อกลับตามไปด่าส่งทะเลาะกับผัวแล้วก็ลามปามไปถึงแม่ผัว ในที่สุดแม่ผัวก็เลยยุลูกชายให้มีเมียใหม่ แยกทางกันเดินโดยเด็ดขาด ส่วนลูกทั้งสามคนซึ่งเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วก็ตัดสินใจอยู่กับแม่ ต่อมาทางพ่อและแม่ของน้าทองม้วนก็รู้สึกว่าตัวเองแก่ชราลงมากแล้ว ก็เลยจัดแบ่งที่ทางให้ลูกทุกคนได้ครอบครองเป็นสัดเป็นส่วน ปรากฏว่าที่ดินอันเป็นที่ตั้งบ้านหลังใหญ่นั้นตกเป็นของน้องอีกคนหนึ่ง ส่วนน้าทองม้วนเนี่ยได้รับส่วนแบ่งเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งซึ่งอยู่ถัดกันออกไป แต่ว่าทั้งพี่ทั้งน้องก็ไม่มีปัญหากันเพราะว่าบ้านหลังใหญ่ก็เก่าเต็มที ทั้งต้นเสาและพื้นไม้กระดานก็ผุ น้องคนที่ได้รับส่วนแบ่งเขาก็รื้อทิ้งแล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นแทนที่ ส่วนน้าทองม้วนก็เก็บผสมไม้เก่าๆที่ยังพอใช้ได้ แล้วก็ขอหยิบขอยืมเงินเข้ามาซื้อเพิ่มเติมก็สร้างบ้านหลังน้อยๆขึ้นได้หลังหนึ่ง มีบ้านเป็นของตัวเองแท้ๆกับเขาสักที แต่ในลำดับต่อมาชีวิตของน้าทองม้วนกลับไม่มีความสุข เมื่อขาดหัวหน้าครอบครัวก็เหมือนเรือไม่มีหางเสือ รายได้ก็ไม่ค่อยมี นางทองม้วนก็เลิกอาชีพเพาะถั่วงอกขายหลายปีแล้วไอ้ครั้นจะหันกลับมาประกอบอาชีพเดิม สภาพของสรรพสิ่งก็เปลี่ยนไป บ้านสวนซึ่งแต่ก่อนเคยมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ก็มีแต่ความแห้งแล้ง อ่า มัน เพราะความเจริญนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นบ้านเป็นเมืองไปเสียหมด พวกน้องๆเขาได้เรียนกันสูงๆมีอาชีพการงานที่ดี แต่เขาก็มีครอบครัวที่เขาจะต้องรับผิดชอบ น้าทองม้วนก็เลยไปหาพ่อกับแม่ที่อยู่ต่างอำเภอ กลับมาก็ได้ข้าวมากินมีเงินมาใช้บ้างแต่ไม่นานก็หมด น้าทองม้วนเริ่มกินเหล้า พอเมาแล้วก็นึกเจ็บใจผัว ตามไปด่าผัวที่บ้านเขา แต่ทั้งนั้นเขามีเมียใหม่แล้วเมื่อไปด่าว่ารุกรานมากๆเขาก็ขับไล่ไสส่งกลับมา เมื่อยิ่งคิดยิ่งแค้นก็ยิ่งกินเหล้าจนขาดสติ ทีนี้เจ้าโอกลูกชายคนโตของน้าทองม้วนน่ะเป็นคนไม่เอาถ่าน แม่ให้เรียนหนังสือก็ไม่เรียน ชอบแต่คบเพื่อนกินเหล้า แม่หาเงินเป็นค่าเครื่องบินให้ไปทำงานที่ประเทศตะวันออกกลาง ไปแล้วก็ไปกินเหล้ามีเรื่องชกต่อยเขาก็ส่งกลับมาในเวลาไม่ถึงเดือน เมื่อกลับมาบ้านก็ใช้ใต้ถุนบ้านเนี่ยเป็นที่ตั้งวงกินเหล้ากินมันแทบทุกวันตั้งแต่เช้าจนถึงดึกดื่นค่อนคืน เมาแล้วก็เที่ยวไประรานเพื่อนบ้าน เพื่อนของเจ้าอกบางคนนี่มีอาวุธปืนสงครามไว้ในครอบครองเลยนะ พอเมาก็ยิงปืนรัวขึ้นฟ้าปับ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 เสียงสนั่นหวั่นไหว ผู้เฒ่าผู้แก่นอนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกนะขึ้นมาด่า ต่อมาเจ้าอกก็มีเรื่องถูกตำรวจจับ น้าทองม้วนก็ต้องไปประกันตัวออกมา ถึงแม้เจ้าอกจะเป็นคนอย่างนี้แต่ว่านิสัยอีกด้านหนึ่งมันเป็นคนรู้จักพูดจา เมื่อพบเห็นญาติผู้ใหญ่ก็รู้จักทักทายปราศัยเวลาที่ญาติพี่น้องเขาจัดงานบุญงานกุศล เจ้าโอกก็เป็นตัวแทนของแม่ไปช่วยงานเขาได้ ไม่เหมือนกับน้องอีกสองคนซึ่งค่อนข้างจะเฉย น้าทองม้วนกินเหล้าก็เพราะมีความกลัดกลุ้มใจ แต่เจ้าโอกนั้นไม่ได้กลุ้มอะไรมันกินเหล้าเป็นประจำแต่ในแต่ละวันเนี่ยจะมีเพื่อนฝูงมานั่งชุมนุมมันเต็มบ้าน ก็มีหลายครั้งเมื่อเพื่อนรินเหล้าให้เจ้าโอกแล้วก็รินส่งให้แม่เจ้าโอกด้วย สองแม่ลูกคู่นี้ก็ไปด้วยกันได้ ส่วนน้องชายเจ้าโอกนั้นเมื่อเรียนจบแล้วก็ออกหางานทำ ในที่สุดก็ได้ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดเมื่อมีโอกาสก็กลับมาเยี่ยมบ้านบ้าง แต่ครั้นกลับมาคราวไหนก็พบแต่แม่กับพี่ชายกินเหล้าเมากันอยู่พูดคุยอะไรกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็เกิดความอับอายเพื่อนบ้านระยะหลังๆก็เลยไม่ค่อยได้กลับมาบ้าน ส่วนน้องสาวอีกคนที่แรกก็อยู่กับแม่และพี่ชายคนโต แต่ว่าเมื่อ อ่าพี่ชายพาเพื่อนขี้เหล้ามาอยู่เต็มบ้านคนขี้เมานี่มันก็ชอบพูดคุยตลกโปกฮา บางครั้งก็พูดจาหยาบหยาบโลนโลน น้องเป็นสาวเป็นนางก็ได้แต่หลบหน้าอยู่ในห้อง พอนานวันเขาก็รู้สึกมันเหลือที่จะทนทานก็เลยหนีไปอยู่กับน้า น้าสาว ในที่สุดบ้านหลังนั้นก็มีแต่น้าทองม้วนกับเจ้าโอกเนี่ยอาศัยอยู่กันแค่สองคน เจ้าโอกอยู่ครองตัวเป็นโสดมาจนกระทั่งอายุใกล้สามสิบปี ถึงไปได้แม่ม่ายลูกติดมาเป็นเมีย โดยที่น้าทองม้วนน่ะไม่เห็นด้วยหรอก น้าทองม้วนน่ะอยากให้ลูกได้ผู้หญิงที่ดีมีอาชีพการงานเป็นหลักเป็นฐาน แต่จะทำยังไงได้เพราะตัวเจ้าโอกเองมันก็ไม่มีอาชีพการงานเป็นหลักเป็นแหล่งอะไร เมื่อมีเมียแล้วเนี่ยทีแรกเจ้าโอกก็พยายามทำตัวให้ดีขึ้น คิดทำมาค้าขายเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคนเคยคบเพื่อนมาก่อนนี่มันยากจะทิ้งวิถีชีวิตที่ตัวคุ้นเคย ตื่นเช้าเจ้าโอกก็เตรียมตัวจะออกทำงาน แต่แล้วเพื่อนฝูงก็หิ้วขวดเหล้ามาตั้งไอ้ที่ตั้งใจจะก้าวออกเดินก็ต้องหยุดอ่าหยุดนั่งล้อมวงกินเหล้ากัน เมื่อผัวนั่งเมียก็ต้องนั่งด้วยกินเหล้ามันง่ายเนี่ยกินง่ายแล้วก็สนุกแต่ทำงานมันลำบากแล้วก็เหนื่อย การกินเหล้ามันจึงไม่เหมือนการทำงาน ในความรู้สึกของผู้เป็นแม่เนี่ยมีแม่คนไหนบ้างที่อยากจะเห็นลูกเป็นคนเลว แม่ก็อยากจะเห็นลูกเป็นคนดีมีคนนับหน้าถือตาอยากให้ลูกอยู่ดีมีสุขทัดเทียมหน้าตาคนอื่นเขา แม่เห็นลูกได้ดีแม่ก็พลอยยินดีไปด้วย ความรู้สึกของน้าทองม้วนก็ไม่แตกต่างอย่างนี้ เมื่อน้าทองม้วนไม่เมาเหล้าความรู้สึกของความเป็นแม่ก็ย่อมมีอยู่อย่างสมบูรณ์ น้าทองม้วนกลับจากไปเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านต่างอำเภอ ผ่านการเดินทางมาเหนื่อยๆ พอมาถึงบ้านเห็นลูกชายลูกสะใภ้นั่งกินเหล้ากันอยู่ก็เอ่ยปากด่าว่าสั่งสอน แต่ลูกสะใภ้นี่เถียงคำไม่ตกฟาก แม่ผัวด่ามาคำหนึ่งก็โต้กลับไปสองคำ เรื่องของเรื่องก็เลยขยายไปเรื่อย เวลานั้นเจ้าโอกเนี่ยเมามากและกำลังนั่งกินเหล้าร้องรำทำเพลงกันเพลิดเพลินอยู่ แต่แล้วจู่ๆแม่กลับมายืนร้องด่าแปร่นแป้นแปร่นก็เกิดความโมโหสุดขีด พอลุกขึ้นได้ก็ยกเท้าถีบหน้าแม่จนล้มทั้งยืน ยังไม่หายโมโหตรงเขาเตะซ้ำ เพื่อนฝูงตอนนั้นดูมันจะหายเมาเป็นปลิดทิ้งร้องห้ามเท่าไหร่เจ้าโอกก็ไม่ฟัง ต้องวิ่งเข้ากอดปล้ำช่วยกันจับกันยึดแขนขาเจ้าโอกไว้ถึงได้หยุดความบ้าระห่ำของมันได้ นะ เสียงพูดเล่าขานกันไปปากต่อปากมึงเอ๋ยวันนั้นทำไมจับไอ้โอกไว้นะไอ้โอกมันเตะแม่มันตายเชียวนะ รู้กันไปในทั่วในหมู่เพื่อนฝูงและญาติพี่น้อง หลังจากวันนั้นไม่นานต้นเดือนธันวาคม วันหนึ่งเจ้าโอกรู้สึกปวดหัวตัวร้อนสงสัยจะเป็นไข้ไม่สบายก็ล้มตัวลงนอน แต่แล้วก็ลุกไม่ขึ้นเพราะว่านอกจากอาการไข้แล้ว ยังรู้สึกว่าท่อนขาเนี่ยมันลีบลงยังไงก็ไม่รู้ขาก็ไม่มีแรงเหมือนกับคนง่อยเปลี้ย น้าทองม้วนซึ่งเป็นแม่และเมียของเจ้าโอกก็ช่วยกันหามไปส่งโรงพยาบาล เจ้าโอกนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวันจะขยับตัวแล้วลุกขึ้นยืนก็ไม่ได้นอนอยู่อย่างนั้นจนเนื้อหนังที่ก้นนี่เปื่อยเน่า จนกระทั่งสิ้นเดือนธันวาคม อาการไข้ของเจ้าโอกก็ได้รับการรักษาจนหาย แต่ว่าท่อนขาที่ลีบเนี่ยไม่มีแรงอ่า รักษาไม่หาย วันขึ้นปีใหม่เพื่อนเขาเลี้ยงฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอย่างสนุกสนานครื้นเครงแต่เจ้าโอกเดินไม่ได้ต้องนอนมองทำตาปริบปริบปริบ อาการที่เกิดขึ้นกับเจ้าโอกนี้ใครหลายคนที่ได้รับรู้ ต่างคนต่างก็มีความรู้สึกนึกคิดที่แตกต่างกันไป บางคนก็อธิบายโดยใช้เหตุผลทางแพทย์ว่าเพราะเจ้าโอกนั้นเป็น เป็นไข้พิษไข้ก็ทำให้ขาก็มันเป็นง่อยเปลี้ย แต่บางคนก็รู้สึกเฉยๆ แต่บางคนเขาก็บอกว่ามันเตะแม่มัน ครับ เป็นเพราะกฎแห่งกรรม แล้วท่านผู้ฟังคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรล่ะครับ